สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทอทรัพย์เจริญ ทุกคนทุกท่านครับ มาแล้วเด้อ มาชม คันนี้อีแตนโฟวิน โฟวิน ช่วงล่างคานอ่อนครับ คานอ่อน คานอ่อน ของนิสสันครับ นิสสันทั้งเซ็ต เกียร์ก็นิสสันครับ สองเกียร์ครับ โฟวิน ปิดหน้าอย่างสวย เงาวับครับ สีนี้เงาวิบวับเลยครับผม ช่วงล่างนิสสันสวยๆครับ สวยเลยกิ๊บเลยไม่ผุไม่ดามไม่ชน สวยๆ นี่กระทะล้อขอบสิบห้ายางใหม่นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลย เสริมแหนบด้วยปุ๊บปุ๊บเลย แน่นๆ เสริมแหนบแน่นๆ พร้อมบรรทุกเลยครับ แน่นๆ เพลานี่ใหญ่ ยางใหญ่ครับนิสสันยางใหญ่เลย ใหญ่มากครับ นี่สันทั้งเซ็ตนะครับ คันนี้พวงมาลัย power นะครับ power ครับพี่น้อง นี่ power อย่างเบาครับ สวยๆครับ ท่านใดสนใจก็ โทรเลยครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับผม สนใจโทรนะครับ ทักไลน์ก็ได้ครับ อยากได้แบบไหนสั่งมาเลยครับ สั่งมาเลยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ รวยๆถูกหวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ